สวัสดีทุกคนด้วยครับ เราเข้าออเดอร์ไปอีกแล้วนะครับ ผมเข้าออเดอร์ไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณกี่โมง ประมาณดึกๆนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับ ครับโอเค ตอนนี้เราก็ปิดไปเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาอีกแล้ว 4.55 เหรียญนะครับผมทุน 10 ดอลนะครับ ก็ตอนนี้ต้องทำการรีบปิดออเดอร์ก่อนเพราะว่าผมตื่นมานะครับผมแล้วก็ได้อ่านข่าวนะครับธนาคารหลาย ๆ แห่งนะครับ เริ่มลดอัตราดอกเบี้ยทำให้ทองนั้นมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับหมายความว่าทองมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ผมเลยทำการปิดไว้ก่อน ผมเข้าออเดอร์ sell ไว้นะครับผมเข้าออเดอร์ sell ไว้ประมาณช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการปิดออเดอร์เมื่อวานนี้เราก็เข้านะครับ เข้าช่วงนี้มาปิดตรงนี้แล้วก็เข้าอีกช่วงนี้ปิดตรงนี้นะครับผมทุนเราน้อยครับ ถ้าเกิดทุนเราเยอะเนี่ย ถ้าทุนใครเยอะเนี่ยคุณสามารถอย่างที่บอกว่าคุณสามารถเข้าสัก3ออเดอร์ก็ได้นะครับผม TP ประมาณตรงนี้ 1 อัน 2 อัน แล้วก็ TP ตรงนี้อีก 3 อันนะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่ทะลุลงไปอีกแล้ว เพราะว่า ข่าวเริ่มมีการประกาศแล้วเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม ธนาคารหลายแห่งเริ่มปรับอัตราการดอกเบี้ยลดลงนะครับ หมายความว่าทองมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยทำการปิดออเดอร์ไปก่อนเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ เพื่อป้องกันว่าจะไม่ได้กำไรนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็คือตามที่คาดการณ์ไว้นะครับ ก็จะมาอธิบายก่อนว่า นะครับ ตอนนี้คือเส้นที่ตีไว้นะครับ หากกราฟหรือแท่งเทียนนะครับ แตะเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ไม่เกินเส้นสีแดงตรงนี้นะ หมายความว่ากราฟมีโอกาสที่จะไหลลงยาวเลยนะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้ากราฟเนี่ย นะครับไหลขึ้นมาไหลปุ๊บมันลงปุ๊บอ่ะสมมติมันลงนะ มันลงนะ แล้วมันไม่ทะลุ แนวรับตรงนี้นะครับผมไม่ทะลุแนวรับแล้วกลับขึ้นมาทะลุ แนวตรงนี้นะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ หมายว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นไปยาวเลย ผมทำสีไว้เพื่อที่ผมจะได้ไม่สับสนนะครับ คือไหลปุ๊บปุ๊บหากกราฟแตะตรงนี้ปุ๊บ ผมอาจจะเข้า sell อีกรอบ หรืออาจจะยังไม่เข้า sell เพราะว่ารอข่าวเพราะว่าข่าวเนี่ยมันบอกว่ากราฟมีโอกาสเป็นขาขึ้นนะครับ เราต้องดูลาดเลาก่อน แต่ถ้าเกิดมันไหลแตะปุ๊บมาตรงนี้ และแตะตรงนี้แล้วก็เกินเส้น สีเขียวตรงนี้อีกรอบหนึ่งผมอาจจะเข้า buy นะ เพราะว่ามีข่าวด้วยว่ากราฟอาจจะเป็นขาขึ้นแล้วเข้า buy ตรงนี้ และอาจมาจะไหลขึ้นยาวตรงนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งก็ต้องรอมาดูกันว่ามันจะเป็นตามที่คาดไหมนะครับ โอเคสวัสดีก็บ๊ายบายจ้าจุ๊บโจทำกำไรอีกแล้ว ถอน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  เออลืมถอนเลย ถอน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 ทำกำไรกันไปอีกแล้วนะจ๊ะ เอาจริงเทรด option นี่ไม่ค่อยได้กำไรอย่างนี้นะเทรด option นี่โอกาสขาดทุนเยอะมาก เพราะว่า ไม่รู้เป็นไรครับ กราฟแม่งชอบเหวี่ยง ขนาดตอนผมเทรด demo อ่ะกราฟชอบเหวี่ยงประมาณวิสองวิสุดท้ายผมก็ แต่ก็พยายามที่จะอยากจะฝึก option อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันรู้ผลเร็วไงเข้าใจไหมผมก็อะไรประมาณนั้น โอเค เราตื่นมาแล้วก็ถอนอีกแล้วนะจ๊ะ รอ โอเค ทุนน้อยก็เทรดได้นะครับผมถ้าใครคิดว่าแบบทุนน้อยเทรดไม่ได้หรอกอย่างผมก็น่าจะ เป็นตัวอย่างได้เนาะว่าทุนน้อยก็เทรดได้นะครับผมก็เป็นไรเดอร์คนนึงที่ก็มีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ศึกษาเทรดพยายามอยากเทรดเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะครับโอเคใครที่แบบคิดว่าแบบตัวเองแบบเฮ้ยฉันคง น่าจะเทรดไม่ไหวหรอกนะครับผม นะครับคุณอย่าเพิ่งท้อแท้ครับผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับครับตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองว่าผมจะเริ่มทำกำไรได้แล้วช่วงแรกนี่คือขาดทุนอย่างเดียวเลย นะครับแต่ว่าขาดทุนที่ว่าคือเทรดแต่ option นะไม่เคยมาเทรดระยะยาวเลยพอมาลองระยะยาวปุ๊บ มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคกว่าเพราะว่าเราหาจุดเข้าที่ชัวร์กว่าแล้วก็ มีเวลาการวิเคราะห์กราฟที่นานกว่าซึ่งแตกต่างจาก option ซึ่งมันแบบ option อะคุณเข้าใจปะมันแบบ เวลาวิเคราะห์กราฟอะมันแบบมันต้องรวดเร็วอะมันต้องรวดเร็วอะเพราะว่ากราฟมันไหลเร็วไงมันผันผวนสูงมันไม่ได้แบบ อย่างทองคำ forex ที่แบบว่าเราซูมออกมาปรับ time frame 1 ชั่วโมงเรามีเวลามากพอที่จะคำนวณนู่นนี่นั่นบาบาต่างๆนานานะครับแล้วก็มีเวลาอ่านข่าวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็รอแล้วก็มีเวลาที่จะไปศึกษาคนอื่นกับคนอื่นด้วยเหมือนกันว่าคนอื่นเขามีความคิดเช่นไรนะครับผมโอเค เน็ตเริ่มไม่ดีแล้วโอเคบ๊ายบายจ้า